สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูบ้านที่อยู่ใกล้ชายทะเลชะอำนะคะ บริเวณนี้เขาเรียกว่าหาดปึกเตียนนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับหาดชะอำนั่นเองค่ะ ตัวบ้านจะสร้างอยู่บนขนาดที่ดิน ห้าสิบ ตารางวานะคะ เป็นบ้าน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และมีโถงเชื่อมระหว่างบ้าน ซึ่งตรงส่วนโถงนี้ก็สามารถเป็นที่ทานอาหาร ทำอาหาร แล้วก็นั่งเล่นพักผ่อนได้แบบโล่งๆเลยนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ครบค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะคะ และพิเศษสุดๆเลยตอนนี้เจ้าของบอกว่าขายไปเลยถูกๆ เดิมเนี่ยตั้งราคาไว้ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาท ตอนนี้สามารถติดต่อพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สอง ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Head in the clouds, and I'm not coming down. I used to swim, now I'm ready to sink. I wanna give you what I can undo.